ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง TA DJY กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมโปเกมอนใน EP ที่ 4 นะครับผมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมโอเคนะถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณน้องคนหนึ่งนะครับที่แบบว่ามาช่วยเม้นผมนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมมาบอกชื่อโปเกมอนผมขอบคุณมากเลยนะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าพิคาชูนะเรียกง่ายๆนะบิกาจูนะแล้วแต่ผมจะเรียก2แบบนะพิกาชูกับบิกาจูแต่ผมจะเรียกว่าบิกาจูมันจะแบบเรียกง่ายกว่ากันนะโอเคนะ ผมก็แบบว่ายังไม่ได้อัพเลเวลนะครับผมก็เลเวล1นะแต่ตอนนี้แบบว่า ผมมีเลเวลในตัวผมประมาณ29นะตอนนี้ก็อัพให้ถึงเลเวล29ตามมันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคผมก็จะอัพเลยนะ ครับผมหลังจากที่เราว่าอัพโปเกมอนมาถึงเลเวลที่มันกำหนดนะไม่ได้เลเวลที่มันกำหนดดีเป็นเลเวลในตัวละครผมเลเวล29โปเกมอนผมก็แบบว่าเลเวล29เหมือนกันนะเราก็จะไปดูทักษะในการตีมันแบบว่าถ้าไม่ตายมันจะเป็นยังไงปะเราก็จะไปตีมันนะไปต่อสู้อะไรประมาณนี้นะโอเคปะไปดูกันเลยนะครับผมโอเค นะครับผมก็ บิกาจูนี่ก็แบบว่า3ดาวนะโอเค เรียก2แบบนะพิกาชูกับปิกาจูแล้วแต่ใครจะเรียกนะโอเคแต่มันจะเรียกว่าบิกาจูดีกว่าเพราะมันเรียกง่ายกว่านะโอเคมาเราจะมาตีกันเลยเป็นภารกิจมัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ถึงเลเวลที่ด่านนะด่านเลยด่านที่6ใช่ไหมโอเค3 4 5 6ตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่6นะครับตอนนี้ก็แบบว่ายังไงนะที่จะจบโปรเจกต์นี้ถึงจะจบแบบภารกิจแบบนี้ก็แบบว่ายังยาวนานนะไม่รู้ว่ายาวนานหรือเปล่านะนี่ ภารกิจมันเหลืออีกเยอะนะครับผมโอเคน่าจะแบบว่า โปรเจกต์นี้น่าจะยาวนะครับผมโอเค นะผมก็จะมาตีแบบด่านที่5ให้เสร็จก่อนนะนี่ท่านผู้ชมโอเคเพราะว่าด่านที่5ผมแบบว่ายังไม่สู้ยังไม่ ชนะ โอเคนะเรามาสู้กันเลยโอเค เราจะมาลองท่าไม่ตายของบิกาจูกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคมา เริ่มกันเลยนะโอเค ท่าแรกเราก็จะเป็นท่า20นะตัวนี้นะโอเคมันจะเป็นท่าอะไรมาดูกัน เป็นท่าสายฟ้านะครับผมโอเคติดคีย์ด้วย19ครั้งเดียวตายนะโอเค ชนะโอเคแบบรวดเร็วเลยโอเคตัวนี้หน่อยมันจะเป็นยังไง โอเคบิกาชูโอเคแล้วก็ท่า15ด้านบนนะโอเค ปึ๊บตี 4.7 แต่ก็ไม่ตายนะแต่มันเปลือง stamina เราเยอะนะเปลืองค่าเหนื่อยแล้วนะจาก94เหลืออยู่59นะโอเคเรามาดูท่าไม่ตาย20ต่อไปนะเอาประมาณ10เอา10ก่อนดีกว่า ด้านล่างเป็นท่า10นะโอเค ตี55แรงนะโอเคท่านผู้ชม ครั้งเดียวตายเหมือนกันนะโอเค มาครับดูตัวนี้ มาดูท่านี้ดูก่อนมันจะเป็นท่าอะไร ท่า20นะ skill 20โอเค31ตีไม่ค่อยแรงนะแต่ก็พอได้42เรียบร้อยตายนะท่านผู้ชมโอเคถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์นะถ้าใครชอบแบบทุกคลิปผมก็จะแบบทำต่อเรื่อยนะเป็น EP ไปนะก็อย่าลืมฝากติดตาม EP ต่อไปกันนะท่านผู้ชมโอเค stamina เราก็จะหมดแล้วเนี่ยท่านี้ดีกว่า ตี47เกือบตายแต่ก็ไม่ตายนะท่านผู้ชม เรามาเพิ่ม stamina ค่าความเหนื่อยก่อนโอเค นะครับผม ถ้าแบบว่าอะไรวะถ้าผมมีผู้ติดตาม100คนผมจะดีใจมากนะท่านผู้ชมโอเคก็อย่าลืมฝากติดตามถึงประมาณ100 sub นะผมก็จะมีกำลังใจต่อไปนะโอเคนะ โอ้โหอยากถึงแบบว่ายอด sub 100เร็วๆจังตอนนี้เพราะว่ายังไงนะผมปิดยอด sub อยู่นะท่านผู้ชมผมก็แบบซุ่มยอด sub อะไรประมาณนี้โอเคโอ้โหพูดอะไรไม่รู้เรื่องกันนี่โอเคถ้าคลิปนี้ผมเสียงเบากันไปก็ขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้ก็ว่าฝนแบบว่าลินนะท่านผู้ชมโอเคไม่รู้ว่าจะมาอัดตอนไหนก็รีบๆอัดดีกว่าพรุ่งนี้ก็แบบว่าลงคลิปแต่เช้าอะไรประมาณนี้นะ โอเค เพื่อให้โปรเจกต์นี้จบเร็วๆนะ แบบว่าโปรเจกต์นี้แบบว่ายาวนานมากเลยนะโอเคน่าจะจบแบบว่านานพอสมควรนะโอเคน่าจะประมาณถึงประมาณ20กว่า EP ใช่ไหมน่าจะคงนั้นนะ ครั้งเดียวไม่ตายก็เกือบตายโอ้อะไรเนี่ย เรียบร้อยตาย โอเค มาเพิ่มเลือดให้เจ้าพิคาชูเราก่อนนะบิกาจูผมจะเลือกแบบนี้เลยนะแล้วแต่คุณจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่นะ โอเคมี2แบบพิคาชูกับบิกาจูนะมันจะเรียกว่าบิกาจูแบบมันจะเรียกง่ายกว่ากันนะโอเค พิคาชูก็ถูกบิกาจูก็ถูกแล้วแต่นะ ผมจะเอาตีท่า10ดีกว่าว่ามันตีแรงสุดที่ผมแบบว่าใช้มานะ ตี53โอ้โหครั้งเดียวตายนะท่านผู้ชม โอเค มาถึงบอสล่าสุดนะครับบอสสุดท้ายนะไม่ใช่ล่าสุดดิ โอเค ตีท่า15นะท่า15ตีได้33ไม่ตายครั้งเดียว แล้วก็ท่า10เราเหมือนเดิม ติดขี้57แต่ก็ไม่ตายนะ มา ต่อท่า20ท่าสายฟ้าเอาดิติดขี้ด้วย14 14โอเค เรียบร้อยครั้งเดียวตายไม่ใช่ครั้งเดียวตายอีกหลายครั้งอยู่โอเคก็ หมดภารกิจแล้วนะครับผมด่านที่5มาถึงด่านที่6กันแล้วนะมาต่อกันเลยนะมาถึงด่าน2โอเค มาต่อกันเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ว่ายาวๆไปนะท่านผู้ชม เอาดิ ท่า15ครั้งเดียวไม่ตายแต่ติดค่าเลย ไม่ให้เรา ทุยแต่ติดค่าพวกพลังงานอะไรประมาณนี้นะโอเคท่านผู้ชม โอเคถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมโอเค เพิ่มค่า stamina ดีกว่าโอเค นะครับผมก็ว่าที่ผมพูดแบบว่ายังไงที่ผมพูดแบบบ่อยๆนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะกลัวคลิปมันเงียบกันไปนะแบบว่ากลัวคลิปแบบ ไม่ร่าเริงอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมน่าจะดูเบื่ออะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเคถ้าคลิปนี้ถึงประมาณ50กว่าวิวก็ขอบคุณนะถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะก็จะทำคลิปต่อไม่ท้อถอยนะโอเคท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำต่อไปจนหมดโปรเจกต์นี้นะท่านผู้ชมโอเค เอาดิตี54ไม่ติดคีอะไรเลย ตีเหมือนเดิมท่า10โอเค ก็ขอขอบคุณน้องคนหนึ่งอีกครั้งนะแบบว่ายังไงมาช่วยตอบเมนมาช่วยตอบเลยก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอบใจมากๆนะโอเคขอบใจจริงๆนะ จะตายไหมโอเค เอา stamina หมดชิบหายแล้วเลือดก็หมดโอเค กินน้ำยานี้ฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดโอเค ไม่เคยกลัวนะ โอเค41ไม่ตายครั้งเดียว โอเค40เรียบร้อยตายนะ โอเค ผ่านด่านนี้แล้ว มาด่านนี้ต่อเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแบบยาวๆไปเลย นะครับ ก็น่าจะเล่นตัวอื่นบ้างนะสลับกันบ้างนะเดี๋ยวผมเล่นพิกาชูนี้เสร็จแล้วก็น่าจะเปลี่ยนตัวเล่นเหมือนกันนะโอเคเอาตัวหนึ่ง มาคู่เคียงคู่เจ้าบิกาจูเราด้วยนะโอเคเล่นตัวเดิมมันน่าจะเบื่อนะตอนนี้ก็เลเวล30แล้วโอเครวดเร็วมากเลย35โอเค44ไม่ตายครั้งเดียวนะโอ้โหมันตีแรงมากมันไม่ให้เรากินอาหารแล้วเนี่ย โอเคถ้าตีธรรมดาก็ตายแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นรองบอสนะโอเค โอเคเพิ่มเลือดดีกว่า เพิ่มทุกอย่างนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกในการสอนในการอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมแบบว่าสอนพัฒนาร่างแบบว่าสอนแบบ up level up level ไม่ต้องสอนแล้วทุกคนน่าจะรู้หมดแล้ว สอนแบบว่า ฟิวชั่น บ้าหลาคนมันไปไหมสอนว่ารวมร่างอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเค จะมีคลิปแยกนะและผมก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะแบบยังไงนะเป็นโปเกมอนแบบสอนเดินทางอะไรประมาณนี้ไม่ได้สอนเดินทางหรอกเป็นคลิปพิเศษไปว่าที่ผมแบบว่าจะอัดลงนะอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับโอเค จะดัดเสียงทำไมเนี่ย <laughs> ชอบดัดเสียงนะท่านผู้ชม โอเคก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะแบบว่าเป็นโปเกมอนแบบ ภาคแบบคล้ายๆกันแบบว่าแบบคนละเวอร์ชันอะไรประมาณนี้คนละภาคกันนะ แต่ภาคนั้นแบบว่าแบบเดินทางแบบยาวอะไรประมาณนั้นนะ โอเคไม่ให้เราไปไหนโอเค เมื่อเราตีแบบนี้เสร็จมันก็จะมีแบบว่าให้เราไปตียิมไปตีอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้นะก็ไม่ยากนะก็แบบว่ามันสอนครึ่งภารกิจนะก็แบบว่าสอนแบบว่ายังไงสอนแบบเกือบจบภารกิจอะไรประมาณนี้นะโอเค ตอนนี้ บิกาจูเราก็ว่าเลเวล30ตามมาแล้วโอเคเรามา รับของเหมือนเดิมนะสำหรับเกมนี้ก็แบบว่ามี login 7 วันด้วยนะผมลืมบอกนะท่านผู้ชมเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็แบบว่าเป็นการ login เหมือนกันนะท่านผู้ชมโอเคถ้าใครยังไม่โหลดก็อาจจะงงได้ใครแบบว่าเพิ่งเล่นก็อาจจะงงถ้าใครว่าเคยเล่นมานานก็แบบว่าน่าจะไม่งงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเราน่าจะไปดูพวกโปเกมอนตัวอื่นนะเราจะเล่นตัวอื่นด้วยนะท่านผู้ชมโอเคถ้าคลิปนี้เสียงผมบอกกันไปก็ขออภัยนะถ้าแบบว่ามีเสียงลมอะไรแบบว่าคุกคักคุกคักอะไรก็ขออภัยนะเพราะตอนนี้มันลมแรงมากนะตอนนี้ผมว่าอัดในห้องนะอัด อัดคลิปในห้องนะก็ว่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะผมจะเล่นตัวไหนดีวะหนูหาก่อนนะโอเค เราจะเล่นตัวไหนดีเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงเราจะมาเล่นแบบ มิวทูสใช่ไหม ผมไม่รู้นะท่านผู้ชมว่า2ตัวนี้ที่น้องคอมเมนต์บอกว่าชื่อว่ามิวทูสในแบบว่ายังไง มันเป็นตัวอะไรกันแน่นะโอเคนะมาผมจะ ให้ดูนะนี่มันว่าเป็นตัวสีม่วงนะสีม่วงอะไรประมาณนี้ นี่2ตัวนะครับผมอันนี้มิวทูสหรือเปล่าหรือตัวนี้ก็ลืมฝากคอมเมนต์มานะตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนชื่อมิวทูสนะน่าจะเป็นตัวนี้นะโอเคน่าจะตัวนี้ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ล่าสุดที่น้องเขาว่ายังไงคอมเมนต์มานะก็ไม่รู้น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะโอเค อัพไปเลย นะโอเคตัวนี้ด้วยอัพไปด้วยนะ ถึงเลเวล30ตามมันเลย โอเค10ไปแล้ว เอามาแทนตัว10โอเค นะครับโอเคไปต่อกันเลยนะถ้าคลิปนี้ว่าถ้าเสียงเบากันไปก็ขออภัยนะผมพูดไปย้ำไปหลายครั้งวันนี้เพราะว่าผมไม่รู้นะว่าผมดูคลิปวิดีโอตัวเองแบบว่ายังไงนะเสียงแบบดนตรีมันจะเสียงดังกว่าเสียงพูดผมอะไรประมาณนี้นะโอเคถ้าแบบว่าเป็นแบบนั้นก็ผมจะปรับปรุงคลิปนะครับผมโอเคอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับโอเคนี่มันก็จะให้เราแบบว่าพัฒนาเป็นไลจูนะ แล้วก็ให้เราแบบว่าผ่านอีกด่านหนึ่งก็แบบว่าน่าจะสำเร็จแล้วผมก็จะอัพพัฒนาไลจูนะ โอเค นะครับ ไปลงไปเรื่อยลงไปตามมันนะภารกิจพาไปไหนก็ไปตามมันนะโอเคถ้ามีเสียงรถอะไรมารบกวนก็ขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมโอเคมาต่อกันเลย นะครับผมแต่ตอนนี้แบบว่ายังไงฝนแบบว่าเริ่มแรงแล้วเนี่ยโอ้โหยังไงเนี่ยผม ก็เดี๋ยวว่าอัดคลิปเรื่อยแหละโอเค ท่า10เหมือนเดิม ซาลาวิน่าว่าลดแบบไม่เยอะ โอเค เอามาดิ เรียบร้อยตายนะ โอเคชนะไปแล้ว ก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ มิวทูสนะ ตัวนี้น่าจะตัวนี้นะท่านผู้ชมถ้าน้องคนนั้นแบบว่ามันดูคลิปผมคลิปนี้คลิปล่าสุดนี้ก็จะฝากแบบบอกด้วยนะว่า2ตัวนี้ตัวไหนชื่อมิวทูสแต่น้องเขาไม่ได้คอมเมนต์ EP ที่2แบบตัวนี้นี่นะน่าจะตัวนี้เนาะมิวทูสน่าจะตัวนี้นะโอเคจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับโอเค มาดูท่าไม่ตายดีกว่าที่ผมเรียกว่าได้อัพไปเมื่อกี้เนี่ยโอเค มันใช่เหรอใช่มิวทูสหรือเปล่าโอ้ท่านี้แบบว่าอุ้ยดีท่านี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเรียบร้อยตายตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม โอเค มา ตีอีกตี27ไม่ตายครั้งเดียวนะ โอเค ตีท่า10ด้านบนโอเคตีได้แค่36เองนะไม่ตายครั้งเดียวเลยนะ โอเคอันนี้ก็ไม่ตายและเลือดแค่ขีดเดียวเอง โอเค เรียบร้อยนะตายเรียบร้อยแล้วโอเค ถึงบอสใช่ไหมผมจะเอาบิกาจูมาเล่นนะครับโอเค มาต่อกันเลยท่า10เหมือนเดิม ไม่ตายท่าแรกโอ้โหตัวนี้อึดมากท่านผู้ชม โอ้โห มาดิไม่ตายเหมือนเดิม ติดพิษด้วยท่านผู้ชม โอเค เราจะเอาเป็นน้ำยาตัวนี้นะ โอเคโอ้โหเกือบตายท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ โอ้จะตายไหมเนี่ยเอาเป็นท่า20นะโอเคตี51มันไม่ติดพิษเราเลยอะ เราตายไหมโอ้โหเกือบตายนะท่านผู้ชมเอาแต่ก็ตายโอ้โหพิกาชูผมตายนะท่านผู้ชมโอเค ยังไงวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอชุบชีวิตก่อนนะ ขอชุบชีวิตแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเป็นหินแบบว่าหินชุบชีวิตนะหินสีแบบว่าแดงๆผสมแบบเหลืองอะไรประมาณนี้ม่วงๆอะไรประมาณนี้ ก็ชุบชีวิตปิกาจูผมไปเลยพิกาชูเรียกได้สมแบบนะก็แล้วแต่ใครจะเรียกแบบไหนนะ โอเคชนะโอเค พิกาชูเราก็ไม่ตายนะ โอเค ด่านต่อไปใช่ไหม อัพเลือดให้ปิกาจูผมแบบว่าเต็มหลอดหมดก่อนโอเคมาต่อกันเลย เห็นนะ มา56กูครั้งเดียวตายเลยตีแรงนะเนี่ยผมก็จะแบบว่าตีแบบไม่รอช้านะแบบว่าตีแบบนัดเดียวจอดผมจะให้แบบว่านัดเดียวจอดให้ตายหมดเลยประมาณนี้เพราะว่ากว่าคลิปมันจะยาวกันไปนะ โปรเจกต์นี้แบบว่ายังไงมันยาวกันไปแล้วล่ะผมว่ามันน่าจะจบยาวนะในโปรเจกต์นี้ผมว่า โอเค มา33ผมแบบว่าจะไม่ค่อยตัดคลิปนะเพราะว่าผมจะเล่นแบบสดๆไปนะท่านผู้ชม ช่วงนี้ว่าขี้เกียจตัดคลิปนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชม พูดตรงๆเลยขี้เกียจตัดคลิปนะ โอเค มาดิ30ผมจะลองท่าอื่นด้วยนะ ultimate มา49โอ้เรียบร้อยตายแต่เราก็เลือดลดเหมือนกันนะมันสะท้อนมาใส่เราด้วย โอเคมาถึง last boss แล้วโอเค มาต่อกันเลยนะครับโอเค40โอ้โหอึดนะตัวนี้พูดเลยน่าจะอึด46โอ้ค่าสโลวิน่าเราว่าลดเยอะมากนะครับผมโอเคผมเลื่อนให้ใหม่ดีกว่า โอเค ไม่ตายแต่เกือบตายท่า20นี่ท่าอะไรท่าสายฟ้ามาดิ88ไม่ติดขี้เลยแต่ก็ตายนะ โอเค โอเค มาก็จบแล้วนะเหลืออยู่ประมาณ2ด่านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเราไปดูกันว่าพี่บิกาจูเราแบบว่าอัพพัฒนาร่างได้หรือเปล่านะก็อัพได้นะครับท่านผู้ชมแต่ให้ถึงเลเวล37มันก็จะอัพได้นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคมาเราจะมาตีต่อกันเลยมาสู้ต่อกันเลย นี่ผมไม่รู้นะว่าตัวไหนมันชื่อว่ามิวทูดนะ มิวทูมิวทูอะไรประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าตัวไหนนะก็น้องคนเดิมที่แบบว่า ถ้าดูนะถ้าแบบว่าถ้าดูก็คอมเมนต์มาใหม่ได้ไหม นะครับผมระหว่างตัวที่หนึ่งผมจะเรียกว่าตัวที่หนึ่งเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะโอเค ถ้าแบบว่าถ้าดูก็คอมเมนต์มาด้วยนะตัวไหนชื่อว่ามิวทูนะมิวทู นะโอเคประมาณนี้นะเราก็จะไปตีต่อนะโอเค เพิ่มเลือดหรือยัง โอเคมารักษาพยาบาลก่อนนี่ใกล้ๆเราใกล้ๆเราด้วยโอเค โอเคคลิปนี้ก็ว่าพูดมากไปหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะครับโอเค มาต่อกันเลยนะ มาถึงด่านที่6แล้วก็เลเวลที่เท่าไหร่เลเวลที่4อะไรประมาณนี้โอเค มาต่อกันเลย โอ้โหถ้าเราแพ้ได้ท่านผู้ชม โอ้โห65กับ180จะสู้ไหวไหมเนี่ย ตีได้แค่30เองนะ น่าจะไหวนะ ติดขี้61เอาดิเอาดิมาดิ น่าจะว่ามีแบบว่าไปเปลี่ยนท่าไม่ตายนะแต่รอคลิปหน้าดีกว่านะครับท่านผู้ชมน่าจะรอคลิปหน้านะ โอเค32มาทางนี้37มีความเสี่ยงในการตายแบบเยอะมากนะ สูงนะไม่ใช่เยอะดิสูงโอเค โอ้โห ว่าจะเพิ่มเลือดให้มันนะแต่ก็ไม่ทันซะแล้วโอเคเพิ่มเลือดดีกว่า นะ ที่ผมเอาพวกโปเกมอน2ตัวนี้มาแบบว่ายังไง มาเพื่อมาแบกมันเหมือนกันนะ <laughs> เทียบพิกาจูว่าผมตายนะก็จะมีตัวสำรองอะไรมาช่วยด้วยอะไรประมาณนี้นะ โอเค65โอ้โหติดคีนะท่านผู้ชม ไม่ได้ติดคีดิมตีแรงโอเค50มาดีครับ โอเค มาต่อกันเลยนะลาดบอสเหรอมาดิ เอ้าอันนี้ยิ่งเพิ่มเลือดให้มัน เจ้าตัวนี้มันโกงนะผู้ชม28สะกดจิตไม่ติดดิมาดิ28มาดิ โอ้โหเกือบตายนะผู้ชมมาผมจะเปลี่ยนตัวเล่นนะ ขอเป็นเจ้า มิวทูธนะโอเค ตัวนี้หรือเปล่านะท่านผู้ชมน่าจะตัวนี้เนาะที่ผมพูดไม่ผิดนะน่าจะตัวนี้ใช่ไหม โอเคมาตีท่ามันก่อน27แต่ก็ไม่ตายแต่ก็เกือบตายมาดิ โอ้โหเพิ่มเลือดให้มันอีก สะกดจิตไม่ติดหรอกน้องมาดิ29ตีไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมันตีแรงเลยเจ้าตัวเนี้ย48ติดขี้ เกือบตาย โอเค เรียบร้อยตายนะ เจอเจ้ามิวทูธ สังหารครั้งสุดท้ายใช่หรือเปล่านะถ้าผมว่าผมเรียกชื่อตัวละครผิดก็ขออภัยจริงๆนะโอเค นะมาแล้วอีกด่านหนึ่งโอ้โหยาวมาเลยคลิปนี้น่าจะยาวนะน่าจะตีนี้แล้วก็แบบว่าน่าจะจบคลิปนะโอเค เป็นตัวแพ้ทางด้วย โอเค มาอันนี้แบบว่าธาตุสายฟ้าชนะธาตุพระจันทร์ <laughs> เรียกวันนี้เลยกันเลยโอเคตี40เกือบตาย เอาดิ38มาดิครับ ไม่ได้กลัวนะโอเค ผมไม่รู้ว่าโปรเจกต์นี้จะจบยังไงนะมันยาวมากเลยนะท่านผู้ชมมันโคตรยาวนะท่านผู้ชมพูดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแบบยังไง จะให้แบบว่ามีพัฒนาร่างพิคาชูได้นะแบบว่าไลจูนะผมจะแบบว่าอัพพัฒนาร่างแบบ ได้ให้ได้แบบว่าไลจูนะไม่รู้ว่าจะ EP เท่าไหร่นะมันจะแบบว่าพัฒนาได้นะโอเค โอเค ลาดบอสน่าจะเป็นผู้หญิงโอเคเป็นผู้หญิงใช่ไหม โอเคโอ้โหมีเสียงรถรบกวนด้วยถ้ามีเสียงรถอะไรมารบกวนต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่ารถมันเสียงดังก็เลยว่ายังไงฝนก็ตกนะท่านผู้ชมก็ขออภัยจริงๆนะครับโอเค ว่าเจ้าผู้หญิงนี่น่าจะ ใหญ่ผู้หญิงนี่น่าจะมีโปเกมอนเยอะนะผมพูดแล้ว4ตัวได้โอ้โหอะไรเนี่ย4 5ตัวโอ้โห5ตัวได้มาดิไม่ได้กลัวนะ ตีแรงด้วย40งานหยาบนะท่านผู้ชมโอเค แต่มันก็ตายให้ผมนะโอเคมาดิ อันนี้น่าจะชนะง่ายอยู่เพราะว่าธาตุสายฟ้าผมชนะธาตุไฟนะ ติดคี57โอเคท่านี้โอเคติดคี75ยังไงท่านผู้ชมโอเค นะ โอเค กินน้ำยาเพิ่มเลือดกันต่อนะโอเค ตัวละครน่ารักจริงๆนะเจ้าตัวเนี้ยเจ้าเสือแบบธาตุไฟนี่น่ารักนะมาก ไม่รู้ว่ามันแบบมีในโปเกมอนหรือเปล่านะแบบว่าหรือว่ามันจะมาเสริมในเกมอะไรประมาณนี้นะโอเค มันน่ารักจริงๆนะท่านผู้ชม แต่ผมก็แบบว่าไม่อ้อมค้อนะฆ่าหมดนะผมโอ้อันนี้แบบว่ายูมิคาชื่อใช่ไหม <laughs> อะไร เจ้าตัวมานี่รู้จักนะท่านผู้ชมผมรู้จักนะโอเค ถ้าผมว่าพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมเล่นเกมโปเกมอนใช่ไหมผมว่าผมชอบจำตัวละครโปเกมอนไม่ได้นะก็ขอโทษจริงๆนะผมจำตัวละครโปเกมอนไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมโอเค ก็ขออภัยจริงๆนะ ไม่ตายด้วย งานหยาบนะท่านผู้ชม กินยาอีกโอเค งานหยาบจริงๆเจ้าพวกนี้ แถมธาตุผมแพ้นะ135กับ85นะโอ้ธาตุแพ้ด้วยชนะได้ปะเนี่ย มาเด้ไม่อ้อนคอนะ เกือบตายโอ้โห29โอ้โหมันเพิ่มเลือดดีแล้วดีแล้วมันเพิ่มเลือด เราก็เพิ่มเหมือนกันโอเค มาดิ ผมติดสถานะแบบตีเบานะตีมันไม่เข้านะติดสถานะ อีกแล้วแต่ติดคีนะ เกือบตายแต่ก็ไม่ตาย โอเคตายโอ้โหเกือบจะไม่รอดแล้วท่านผู้ชมโอเค เราจะมาเปลี่ยนตัวใหม่ด้วยไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเล่นไลจูไว้ละ ไลจูอะไรพิคาชูเออเรียกให้ถูกด้วยอ๋ออะไรของผมเนี่ย จะแบบสับสนนิดนึงนะท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วย จะเรียกแบบตัวละครสับสนอ่ะเพิ่มเลือดให้อีกแล้ว มีตาแนวโอเคจะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะ มิวทูธนะโอเค มาเลยครับมา แต่ก็เกือบตายนะท่านผู้ชมตี18เฮ้ยอย่าเฝ้าฆ่านะเดี๋ยวแป๊บ โอ้นึกว่ามันจะฆ่าโอเคเพิ่มเลือดให้ก่อน นึกว่าจะตายแล้ว โอเคมาเพิ่มเลือดอีก โอ้โหเกือบตายจริงๆ โอเคมาครับ พร้อมแล้วโอเค มาดิเอ้าทำไมเพิ่มเลือดให้มันวะโอ้มันติดสถานะอันนั้นนะลืมไป ตี30 32ไม่อ่อนข้อนะ31มีแต่สถานะอะไรไม่รู้ล้นไปหมดโอเค อันนี้จะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันตายโอเคเรียบร้อยตายโอ้ที่จะชนะได้น่าจะคลิปยาวละครับท่านผู้ชมโอเค ไลจูผมก็พิคาชูผมก็ยังไงยังแบบว่ายังพัฒนาร่างเป็นไลจูไม่ได้นะก็น่าจะรอคลิปหน้านะน่าจะหลาย EP อยู่เธอ จะอะไร เธอจะพัฒนาร่างได้นี่มันแบบว่าให้ถึงเลเวล27 37นะแต่ตอนนี้เลเวล30นะแต่ตอนนี้เราน่าจะเลเวล31นะเพราะว่าเลเวลตัวคนเราแบบว่า31เราก็อัพไปตามเลเวลตัวละครเราเลยนะ โอเค มันพูดน่าจะไม่งงนะครับท่านผู้ชมโอเค น่าจะไม่งงเนาะโอเค อัพต่อไปเลยโอเคประมาณนี้นะเราก็มาปลดล็อกถึงภารกิจนี้แล้วด่านนี้แล้วนะด่านที่7นะนี่เป็นด่านที่1เลย นะครับผมโอเคเป็นเลเวลที่1นะอะไรประมาณนี้โอเคน่าจะพอสมควรเราสำหรับคลิปนี้นะโอเคถ้าคลิปหน้าใครอยากให้ผมว่ารีวิวตัวละครอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับโอ้ตอนนี้ก็จะไอแล้วเมื่อกี้นี้เสียงแหบโอเค นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมแบบว่ารีวิวตัวละครอื่นแบบว่าโปเกมอนตัวอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามอะไรประมาณนี้นะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใน EP ที่5นะครับผมบ๊ายบายนะอย่าลืมกด save ใบสีฟ้าด้วยนะครับโอเคนี่ตัวนี้นะครับผมจะดัดเสียงทำไมเนี่ยโอเค อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมบ๊ายบายถ้ามีเสียงลมอะไรมารบกวนแบบว่าเสียงแบบไมค์แบบว่าไมค์แบบสั่นอะไรแบบจึ๊กๆมีเสียงแบบรบกวนเยอะมากมายก็ขออภัยจริงๆนะตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะก็แบบว่า จะทำคลิปให้มันแบบสนุกที่สุดแบบว่าให้มันแบบว่ามีคุณภาพที่สุดนะก็ประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับผมกด save อีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมโอเค